สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวปุณเอาชุดช่างแขนสั้นมาให้ดู นะคะ สีกรมท่าขลิบเทา รุ่นนี้เลย รุ่นนี้เลยค่ะ รุ่นนี้คอลเลกชันปีนี้ ออเดอร์ปังมากนะคะ งานเป็นผ้าเนื้อบางนะคะ ตัวนี้เหมาะกับบ้านเรา เป็นค้อมทวิลบางสำหรับเสื้อนะคะ เสื้อช่าง ตะเข็บนะคะ ตะเข็บ แล้วจะบอกว่ารุ่นนี้เขามีความพิเศษตรง จักระเล้แล้วก็ด้านข้างเสื้อเขามีใส่ตัวระบายอากาศไว้ให้นะคะ คล้ายๆแบบเป็นผ้าแบบผ้าตะข่ายอะผ้าตะข่ายสีดำนะคะ รุ่นนี้ ด้านข้าง เหมือนกันทั้งสองด้านนะคะ เอวเขาก็จะเป็นไอ้ชายแขนน่ะมันจะเป็นชายแขนจ้ำหน่อยนึงเนาะ ชายแขนจ้ำมี กระดุมแป๊กให้นะคะ แล้วกระเป๋าก็สำหรับเสื้อเดี๋ยวปุณหันนิดนึงสำหรับเสื้อนะคะยกประมาณนี้ได้เนาะโอเคแสง เสื้อเขาด้านหน้าก็จะเป็นซิป <laughs> ซิปหน้านะคะซิปหน้า ภาษารักบ้านเกิดอีกแล้วคุณเป็นคนใต้นะคะ เป็นคนนคร เนาะลูกค้าคนนครก็ เว้าภาษาใต้ได้เนาะพูดภาษาใต้ได้นะคะ ซิปหน้า นะคะด้านในด้านในด้านใน ด้านในนะคะ อันนี้ตะเข็บด้านในปุณให้ดูเห็นไหมเอ่ย โอเคเดี๋ยว ให้ดูด้านหลังด้านหลังด้านหลังโล่งนะคะกระดุมใช้ได้ ด้านหลังไม่มีแถบสะท้อนแสงนะคะ กรณีเย็บอยากได้แถบสะท้อนแสงสั่งให้ปุณเย็บเพิ่มได้ ตัวนี้มีค่าใช้จ่ายนะคะ เย็บได้ เพราะว่าปุณจะมีช่างประจำอยู่นะคะ ที่ว่าส่งงานพวกงานเย็บแถบสะท้อนแสงอย่างเงี้ยเพราะว่าลูกค้าบางคนอยากได้แถบสะท้อนแสงอกหน้าด้านหลังหรือว่าตรงขากางเกงอะไรประมาณนี้เย็บเพิ่มได้ค่ะ ยังไงค่าใช้จ่ายในการเย็บก็ เดี๋ยวแจ้งตอนสั่งซื้อเนาะกระเป๋าตรงนี้ใช้งานได้จริงนะคะ ไม่ใช่กระเป๋าหลอก ความลึกเดี๋ยวปุณให้ดูความลึกดีกว่า ใช้ไม้บรรทัดเนาะ วันนี้รีวิวโต๊ะทำงานค่ะ รีบ นะคะ ไม่มีผู้ช่วยด้วยวันนี้ ความลึกประมาณนี้ เดี๋ยวปุณดู กี่เซนเอ่ย12 เซนนะคะ ความลึกประมาณ12 เซนตรงนี้กระเป๋า นะคะ ฝั่งนี้ก็เท่ากันมีแต่งคลิปเทากระเป๋าเหมือนกันนะคะสองข้าง ลูกค้าบางคนเวลาสั่งงานช่างชอบถามว่าปุณรับปักโลโก้ไหมที่บ้านที่ร้านจะบอกว่าบริการรับปักโลโก้ด้วยนะคะ ลูกค้า มี ราคาขั้นต่ำหรือว่าอาจจะปักตำแหน่งเดียว2ตำแหน่งราคาไม่เท่ากันนะคะ เดี๋ยวปุณแจ้งคุยรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งขึ้นอยู่กับโลโก้ด้วยนะคะ เสื้อฝากไว้แค่นี้แล้วเดี๋ยวมาดูกางเกงกันต่อ <laughs> ไปกันเร็วๆเลยนะคะ กางเกงเป็นทรงสลิมชาย จะบอกว่าเมื่อไอรุ่นที่ปุณเอามารีวิววันนี้เขาจะไซส์ M นะคะไซส์ M ไซส์ M อกประมาณ 38 นะคะ M อกประมาณ 38 เดี๋ยวลูกค้าบางคนจะถามว่า ไหล่ประมาณกี่นิ้วปกติงานสำเร็จรูปแบบปุณจะไม่ได้วัดไหล่ให้ลูกค้าเนาะปุณจะเทียบจากรอบอกส่วนใหญ่ รอบอกลูกค้าเป็นเกณฑ์ไซส์ M อกประมาณเดี๋ยวนะอก M อกประมาณ 40 ไหล่ 17 นะคะ แล้วแต่ละไซส์เขาก็จะห่างอย่างไหล่จะห่างกัน 1 นิ้วเนาะอกอาจจะห่างกัน 2 นิ้ว ความยาวบางคนชอบถามความยาว เพราะว่าไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าบางที ความสูงไงคะไปเปรียบเทียบกับความสูงประมาณนี้ เดี๋ยวนะคะความยาว M ประมาณ 24.5 นิ้วนะคะ 24.5 นิ้ว ค้อมทวิวบางเนาะรุ่นนี้ผ้าฤดูร้อน เพราะเดี๋ยวนี้ช่างก็นิยมที่จะใส่